สวัสดีครับ Montra Bake And Cook Studio จะทำยังไงให้กลิ่นยีสต์ในขนมปังน้อยลงนะครับ อย่างแรกคือปริมาณยีสต์ที่ใช้ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ หรือประมาณ 2% ของน้ำหนักแป้ง ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้เกิน ก็มีโอกาสที่จะมีกลิ่นยีสต์หลงเหลือหลังจากอบขนมปังเสร็จแล้ว อันดับ 2 คือยี่ห้อของยีสต์ก็มีความสำคัญนะครับ ยีสต์แต่ละยี่ห้อจะมีกลิ่นและเอกลักษณ์เฉพาะตัว เวลาเราใช้งานเราสามารถซื้อมาหลายๆยี่ห้อแล้วมา test ดูได้นะครับ ว่าเราชอบกลิ่นไหน แล้วค่อยนำกลิ่นนั้นไปใช้เป็นยีสต์ที่ใช้เป็นประจำนะครับ อย่างที่ 3 คืออุณหภูมิในขณะทำขนมปังก็มีความสำคัญเหมือนกัน ถ้าอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิโดมีความสูงมากๆ หรือประมาณเกิน 29 องศาขึ้นไปแล้วนะครับ ขนมปังเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นฟูไว แต่ก็จะให้เนื้อที่หยาบเป็นฟองแก๊สขนาดใหญ่นะครับ แล้วกลิ่นของขนมปังก็จะมีกลิ่นหมักที่รุนแรง รสชาติเปรี้ยว 3 ปัจจัยนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขนมปังของเรามีกลิ่นยีสต์รุนแรงนะครับ